For the foreign attendees, because this cosmetic science program is in Thai. So we would like to present in Thai only. Okay, so apologies for that นะคะ ก็โปรแกรมนี้นะคะจะเป็นการสอนการเรียนการสอนแบบเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็เป็นแบบ extra hours ก็คือว่ามาเรียนวันเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ดังนั้นก็จะค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ดังนั้นมักจะเตือนเสมอว่าสำหรับคนที่สมัครเข้ามา หรือว่าตอนที่สอบสัมภาษณ์เนี่ยมักจะบอกเสมอว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องทุ่มเทนะคะ เพราะว่าเยอะเนาะเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็อาจจะเป็นเวลาที่เราทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จึงเหมาะเป็นโปรแกรมที่เหมาะกับคนที่ทำงานแล้ว หรือคนที่ยังไม่มีงานทำเพิ่งจบใหม่ๆ อย่างเงี้ยก็เป็นโปรแกรมที่เหมาะนะคะเช่นเดิมค่ะคณาจารย์เป็นคณาจารย์จากภาควิทยาการเภสัชกรรมและเภสัชอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์กลุ่มเดียวกันกับที่อาจารย์นฤพรท่านได้นำเสนอเมื่อสักครู่นะคะใน session ที่แล้วนะคะก็คืออาจารย์นฤพรของเรานะคะ อาจารย์ก็เป็นหัวหน้าภาควิชานะคะ ส่วนอาจารย์พรเพนนะคะ อาจารย์เป็นchairperson แล้วกันก็คือเป็นประธานของหลักสูตร Cosmetic Science ของเรานะคะ อันนี้อาจารย์ก็ขอข้ามไปเลยเนาะเพราะว่าเราตะกี้เราได้ฟังไปแล้วนะคะอันนี้ที่สำคัญนะคะก็คือว่าในสไลด์นี้เนี่ยอาจารย์ขอแนะนำนะคะพี่คุณจิตติมาเพียรพัฒนศิลป์นะคะ นี่เป็นอีเมลของพี่เขานะคะ พี่เป็นเจ้าหน้าที่หลักสูตรที่ช่วยเหลืออย่างดีมาก เวลาผู้เข้าร่วมถ้าเกิดสนใจโปรแกรมนี้ค่ะ สามารถที่จะอีเมลมาหาพี่จิตติมาได้ หรือว่าจะอีเมลมาหาอาจารย์ก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะมีอีเมลของอาจารย์เนี่ยอยู่สไลด์หลังสุดให้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในหลักสูตรของเราเองก็ยังมีพี่ๆนักวิทยาศาสตร์สายสนับสนุนหลาย ๆ ท่านนะคะ อย่างเช่นคุณณัฐการ คุณเกษร คุณเมธิยานะคะ อันนี้ให้ดูหน้าค่าตาไว้ก่อนเผื่อได้เข้ามาเรียนนะคะ พี่ๆก็สนับสนุนในเรื่องของช่วยหาสารเคมีให้อุปกรณ์การวิจัยต่างๆนะคะถามว่าแล้วในหลักสูตรเนี่ยเรามีcollaboration อะไรบ้าง มี activity อะไรบ้างก่อนที่จะเข้าไปสู่ว่าเรามีหัวข้อเรียนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูก่อนในหลักสูตรนี้เนี่ยเราก็มี collaborate กับต่างชาติมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยจากญี่ปุ่น ได้แก่ Josai University Hoshi University นะคะ มีทางฝั่งอเมริกา อย่างเช่น Purdue นะคะUniversity of South Carolina นะคะ University of Iceland นะแล้วก็มีทางจีนทางเอเชียเราก็มีอยู่หลายมหาลัยด้วยกันอย่างเช่นเจียงหนานนะคะ NUS สิงคโปร์นะคะ The Philippines ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีการ collaborate กับบริษัทใหญ่ของญี่ปุ่นที่เป็นOEM ด้วยนะคะแล้วก็เป็น training center นะคะที่อยู่ในญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Cosmos นะคะอยู่ในกลุ่มของ Nikko Group อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เรามี international collaboration ด้วย ถัดมาเข้ามาสู่การเรียนการสอนบ้างนะคะ ในหลักสูตร Cosmetic Science เนี่ยเรามีอยู่ 2 แผนก็คือแผนกแบบก2นั่นหมายถึงว่าเป็นการเรียนแบบ coursework นะคะมันจะมีแบบก1ก2เนาะก2นี่คือเรียนแบบ coursework ของเราไม่มีแบบ non coursework นะคะสำหรับ Cosmetic Science แล้วก็อีกแผนหนึ่งก็คือแผนขอ นะคะสองแผนนี้ต่างกันยังไงเนาะเรามาดูส่วนที่เหมือนกันก่อนแล้วกันค่ะ ทั้งสองแผนเนี่ยจำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตรคือ 36 เท่ากันนะคะ เพียงแต่ว่าแผนกเนี่ยจะเน้นการทำวิจัยมากหน่อย จะเห็นว่าจำนวนหน่วยกิตของวิทยานิพนธ์เนี่ยคือ 18 หน่วย นะคะ ส่วนแผนขอเนี่ยจะเป็นการทำวิจัยแบบการค้นคว้าอิสระนะคะ นี่ก็จะมี 6 หน่วยกิต ส่วนที่ต่างกันอีกก็คือว่าจำนวนรายวิชาที่เรียนเนี่ยแผนกก็จะเรียนในการเรียนพวกเลคเชอร์บรรยายน้อยลงมานิดนึงก็คือจะเรียนอยู่ทั้งหมด 18 หน่วยกิต ส่วนแผนขอเราก็จะเน้นเรื่องของการบรรยายนะคะ 30 หน่วยกิต แล้วใน 18 หน่วยกิตนี้แบ่งเป็นอะไรบ้างเนาะก็จะเป็นวิชาบังคับ 6 หน่วย บังคับเลือก 10 หน่วย วิชาเลือก 2 หน่วยตามนี้นะคะ ก็ตามแบ่งเป็นสัดส่วนต่างๆกันไป แล้วเราเรียนอะไรบ้างนะคะ ในรายวิชาบังคับเนี่ยก็จะมีการ สอนเรื่องสัมมนานะคะสัมมนาตัว 1สัมมนาตัว 2 ซึ่งจะเป็นการสอนให้พวกเราเนี่ยมีการอ่านข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจก็คือการอ่านพวก publication ต่างๆ แล้วก็สอนให้มามีการหัดนำเสนอ การจับใจความสำคัญและนำเสนอให้ถูกต้องนะคะ รวมถึงตัว2เนี่ยเป็นเรื่องของการ review article นะคะแล้วก็มีอะไรอีกบ้างเรื่องของสอนเรื่องของการเขียน proposal นะคะ เช่น แล้วก็สอนเรื่องของการทำสถิติด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิชาที่เรียกว่า experimental research methodology and statistics นะคะ แล้วก็มีการสอน special problems ซึ่งทั้ง 4 ตัวนี้คือรายวิชาบังคับที่ต้องลงนะคะ 6 หน่วยกิต แล้วรายวิชาเลือกอื่น ๆ มีอะไรบ้างนะคะ ที่เรามีการสอนก็จะเป็นพวกการนำส่งสารผ่านทางผิวหนังนะคะ กฎหมายข้อบังคับจริยธรรมทางเครื่องสำอางมีอะไรบ้างที่ต้องรู้นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ แล้วก็ถัดมาเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง การประเมินตัว 1 ตัว 2 เพราะเราจะมีการสอนทั้งเรื่องของ cleanser skin care hair care color cosmetic นะคะ นอกจากนี้ก็ แนวโน้มทางวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางว่ามันมีเทรนด์อะไรบ้าง ซึ่งรายวิชานี้เนี่ยเราจะเรียนเชิญ เขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิจากเอกชนซัพพลายเออร์ต่างๆค่ะให้มาให้ความรู้กับเราว่าตอนนี้มีเทรนด์ทางเครื่องสำอางในหมวดต่างๆเนี่ยเทรนด์อะไรกำลังมาใหม่บ้างเราจะได้ไม่ตกเทรนด์นะคะแล้วก็มีการแลบปฏิบัติการด้วยว่าคนที่ไม่เคยแตะมาเลยว่าเอ๊ะเขาทำกันมายังไงเนาะครีมเจลแชมพูพวกนี้ค่ะก็จะได้ลง detail เลยก็คือได้ hands on เลยนะคะก่อนที่จะ hands on ก็มีเลคเชอร์ด้วยนะคะให้เรียนรู้ก่อน อันนี้ก็เป็นหมวดของรายวิชาบังคับเลือกนะคะ มีรายวิชาเลือกอีกนะคะก็ตัวอย่างที่ยกตัวอย่างมานะคะซึ่งเดี๋ยวใน ปีถัดๆไปอาจจะมีรายวิชาเลือกเพิ่มมากขึ้นขณะนี้เรามีรายวิชาเลือกที่เรียกว่าเทคนิค microencapsulation ก็คือเป็นการ เสริม added value ให้กับเครื่องสำอางเรานะคะว่าเราจะทำยังไงให้เครื่องสำอางเรามีคุณภาพดีขึ้นโดยการใช้เทคนิค microencapsulation เช่นอาจจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความคงตัวหรือช่วยในการทำให้สารสำคัญนั้นๆผ่านเข้าผิวหนังในระดับที่ดีขึ้นได้ออก action ได้จริงแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการบริหารจัดการการผลิตในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่วางแผนว่าอยากจะทำงานในโรงงานผลิตเครื่องสำอางหรืออยากจะเป็นเจ้าของกิจการตัวเองก็เหมาะสมที่จะเรียนรู้ไว้ก่อนนะคะว่าเราต้องการอะไรบ้างเนาะเราจะได้ไปตามความรู้นั้นๆต่อได้ให้ลึกขึ้นนะคะถัดมาอันนี้ก็เป็นวิชาที่เพิ่งมาใหม่เลยเป็นการเสริมทักษะการปฏิบัติงานในภาคอุตสาหกรรมอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาท่านไหนนะคะแล้วอาจารย์ท่านมี connection กับ บริษัทไหนบ้างอาจจะส่งไปฝึกงานด้วยอย่างเช่นฝึกไปเลย3เดือนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็ลงไปเลยจำนวนทั้งหมด4หน่วยกิตอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างนอกจากที่อาจารย์พูดไปมีอะไรบ้างนะ Inter Collaboration เรามีที่ไหนบ้างมีวิชาอะไรบ้างที่เรามีการเรียนการสอนกันนะคะแล้วมันมีกิจกรรมอื่นอีกไหมนะคะอันนี้ก็ อยู่เนืองๆนะอาจารย์ในภาควิชาค่ะแล้วก็หรือในหลักสูตรของอาจารย์ก็ หลายๆท่านนะคะมาร่วมกันจัดเวิร์กช็อปให้ความรู้กับประชาชนทั่วไป นะอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีการจัดเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการทำ Hair Care Development นะคะอันนี้ก็เป็นการประเมินว่าผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นเนี่ยมีคุณภาพเช่นไรและทดสอบกับผมจริงนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราจัดเวิร์กช็อปอีกอันนึงที่สอนการทำ Microencapsulation ดูซิว่า ระบบต่างๆที่เราสอนไปที่เตรียมขึ้นเนี่ยมีการนำส่งผ่านทางผิวหนังได้จริงหรือไม่นะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ทดสอบอันนี้เป็นตัวอย่าง นะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอาจารย์ในหลักสูตรเองก็ encourage ให้นิสิตนะคะในสาขาหรือในหลักสูตรเนี่ยออกไป present ในระบบที่เป็น international conference ต่างๆนะคะอันนี้ก็ตัวอย่างหนึ่งอันนี้อาจารย์นฤพรนะคะอันนี้อาจารย์วันชัยเนาะก็เป็นอาจารย์ในภาควิชาเช่นเดียวกันนะคะ ก็สนับสนุนให้ไปนำเสนองานประชุมด้วย นอกจากนี้เนี่ยอาจารย์ในหลักสูตรของเรานะคะก็ยังเป็น expert ด้วยนะคะท่านก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่มีการจัดทำ ISO ต่างๆอันนี้ก็คืออาจารย์วิภาพรนะคะอาจารย์ท่านอยู่ตรงนี้นะแล้วก็อาจารย์ท่านก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับอย.ด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างนะคะอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของบริษัทเนาะที่เรามีการพูดคุยกัน แล้วก็สามารถจะ collaborate ร่วมกันได้อีกเนี่ยประเทศไทยนะคะที่มี เขาเรียกว่าบริษัทหรือมีฐานอยู่ในเมืองไทยด้วย อย่างเช่น Greater Pharma นะคะ GPO Mylot Iwase Cosfa BJCKA MCD Canada เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะพูดคุยกันช่วยเหลือกันได้ ส่งนิสิตไปฝึกงานได้นะคะ เรามีอะไรอีกบ้าง ก็มี short course นะคะ short course program training ไปต่างประเทศกันนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ อันนี้น่าจะก่อนโควิด ใช่ อันนี้ก่อนโควิดนะคะ ที่ทั้งคณาจารย์แล้วก็นิสิตเนี่ยที่ สนใจอยากจะไป train เพิ่มเติมนะคะอันนี้เราก็จัดคอร์สสั้นๆ น่าจะสัก2สัปดาห์นะคะนี่ไปที่คอสมอสที่ญี่ปุ่น เขาจะมีการสอนเทคนิคเพิ่มเติมของที่ญี่ปุ่นเขาว่าเขามีเทคนิคใหม่ๆ จากเราอย่างไรบ้าง แล้วก็ได้ลงมือ hands on จริงๆนะคาดว่าปีนี้ปลายปีนี้เรามีplan อยู่ว่าเราอาจจะจัด short course แบบนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณสมบัติของนิสิตที่จะเข้า <laughs> มาสัมภาษณ์ได้ก่อนนะ สัมภาษณ์ก่อนก็คือแผนกแบบก2ก็คือว่าต้องเป็นนิสิตที่ศึกษาระดับปริญญาตรีเภสัชบัณฑิต หรือวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาที่เกี่ยวข้องอาทิ เคมี เคมีเทคนิคชีวเคมีวิศวกรรมนะคะ ตรงนี้สามารถเข้าอยู่ใน qualify นี้ได้นะคะ แล้วก็ต้องมีเกรดสะสมเฉลี่ยตั้งแต่ 2.5 ขึ้นไป นะส่วนคุณสมบัติอื่นๆ ขอให้ผู้สนใจนะคะ ลองไปติดตามเพิ่มเติมในประกาศของบัณฑิตวิทยาลัยนะว่ามีคุณสมบัติต้องเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างนะคะ ส่วนแผนขอนะอาจจะสงสัยว่าแล้วแผนคนที่สมัครแผนกกับแผนขอได้ต่างกันตรงไหนนะคะ ข้อ 1 กับข้อ 2 เหมือนกันนะคะ คือปริญญาตรีเภสัชบัณฑิต หรือวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง แต้มเฉลี่ยสะสมต้อง 2.5 ขึ้นไป แต่สำหรับแผนขอนะคะ จะเห็นว่าตะกี้ที่อาจารย์บอกแผนขอคือจะเรียน เลคเชอร์เยอะเนาะเราไม่เน้นวิจัยมาก เพราะ เราจะพิจารณาเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานในสาขานี้อยู่แล้ว คืออาจจะไม่ได้จำเป็นต้องมาแบบทำวิจัยจ๋าเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นเขาอาจจะมีประสบการณ์อยู่แล้วในการทำงานแบบนี้ค่ะ อย่างน้อย 2 ปีเราก็จะพิจารณาให้ว่าเข้าแผนขอดีกว่าแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณสมบัติอื่น ๆ ก็เป็นไปตามที่บัณฑิตวิทยาลัยประกาศ นะคะ ถัดมานี้จำเป็นนะคะ คือเกณฑ์ภาษาอังกฤษ CU-TEP ถ้าเป็น CU-TEP ก็คือตั้งแต่ 45 ขึ้นไป ถ้าเป็น TOEFL 450 นะคะ IELTS 4 เนาะถ้าผู้ไม่มีผลสอบ CU-TEP อาจจะดูได้ว่าใช้วิธีการอื่นได้ไหม อาจจะเป็นการทดสอบความรู้ภาษาอังกฤษต่างๆ ก็ลองดูนะคะ เว็บไซต์นี้อาจารย์ให้ไว้นะ โดยผลการทดสอบภาษาอังกฤษเนี่ยส่งได้อย่างช้าที่สุดภายในวันที่สอบสัมภาษณ์นะคะ ถ้าหากไม่มีคะแนนนี้เราไม่รับเข้าศึกษานะคะ ส่วนรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าธรรมเนียมในการสมัครเข้าการศึกษาก็ 600 บาท ส่วนค่าเทอมนะคะ ภาคการศึกษาละ 35,000 บาท ส่วนค่าธรรมเนียมพิเศษเฉพาะสาขานะคะ ภาคการศึกษาละ 70,000 บาท นะสำหรับอันนี้หมายเหตุนะคะ การค่าธรรมเนียมในการสมัครเข้าศึกษานี่ต้องชำระเป็นเงินสดที่ภาควิชาในวันที่สอบสัมภาษณ์นะคะ 600 บาทตรงนี้นะคะ อันนี้ก็อย่างที่เรียนแจ้งนะคะ นี่ก็สามารถ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่คุณจิตติมาได้หรือที่อาจารย์ได้เลยนะคะ อาจารย์รมชาชูโตประภัส ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีอะไรสอบถามได้เลยนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมสอบถามได้นะค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ ค่ะขอบคุณอาจารย์ลมฉัตรมากเลยค่ะ ผู้เข้าฟังมีท่านใดมีคำถามไหมคะ สามารถพิมพ์มาใน chat box ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเปิดไมค์
อาจารย์ปอยขาพี่ว่าเราเสริมนิดนึงว่าจริงๆทั้งสองหลักสูตรเนาะ
ค่ะ
ผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาในหลักสูตรนะคะสามารถที่จะเลือกเรียนบางคอร์ส แล้วจ่ายเงินเป็นคอร์สคอร์สได้ใช่ไหมคะ คือ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
มี ค่ะค่ะก็ จริงๆมีแนวคิดนี้นะคะแล้วก็คิดว่าจะ implement เร็วๆนี้ก็คือว่าสำหรับท่านที่สนใจตะกี้ที่มีการนำเสนอว่าวิชาอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะถ้าสนใจในรายวิชาไหนสามารถที่จะติดต่อเข้ามาแล้วก็สอบถามได้นะคะว่าอยากจะขอเรียนแต่วิชานี้มีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ค่ะสามารถเข้ามาเรียนแบบนี้ได้ค่ะแต่ว่าจะไม่ได้เหมือนเก็บเกรดแล้วก็ได้รับปริญญาโทอะไรอย่างเงี้ยไม่อันนี้เป็นการเรียนเพื่อเสริมความรู้ในแต่ละวิชาอย่างนั้นได้ค่ะ
คือ เรากำลังคุยกันอยู่นะคะก็คือแนวโน้มว่าในแต่ละรายวิชาเนี่ยให้เรา ลงเพื่อมาเรียนได้แต่ว่ามันต้องจ่ายค่าธรรมเนียมหรือค่าเข้าเรียนนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะมากกว่าการเข้าเรียนในหลักสูตรเนาะ แต่การเลือกเรียนบางรายวิชาอาจจะเหมาะสมกับบางคนที่อาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะมาเรียนบัณฑิตศึกษาได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เอาหลักสูตรพมพดก่อนเราคุยกันภายในว่า ถ้ามาเรียน แต่ว่าจะต้องประเมินนะคะต้องมีการประเมินเหมือนทุกคนที่นิสิตในหลักสูตรเลย แล้วเป็นการดูแลกันภายในอะค่ะถ้าสนใจที่จะเข้ามาเรียนเนี่ย ก็คือ เราก็จะดูประวัติที่พวกเราได้ลงเรียนรายวิชาต่างๆเหล่านั้นไว้นะคะเพื่อพิจารณาตอนเข้ามาเรียนอีกทีหนึ่งว่า จะ transfer เหมือนเก็บเครดิตเป็น credit bank ให้พวกเราได้นะคะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นการดำเนิน
ค่ะใช่ ได้ค่ะแต่อาจจะต้องแจ้งอาจจะมีช่วงเวลานิดนึงอะค่ะว่าต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าประมาณเท่าไหร่ที่ว่าเออมีแนวโน้มว่าจะเรียนจริงๆและจะได้มีการเก็บเครดิตไว้ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรียนไปแล้วมาอีก3 ปีให้หลังว่านี้อาจจะ เก็บให้ก็ไม่น่าจะมีข้อมูลให้ละค่ะ